สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และดิฉันเอิร์ธสายสว่างค่ะ
ในรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ทุกด้านครับ
I like วันนี้นะอาจารย์เอิร์ธจะพาอาจารย์มาที่ร้านอาหารจีน
ครับ
Golden Palace นะคะ
ครับ
ร้านอาหารที่ชื่อเสียงโด่งดังมากในโรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิทยี่สิบค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าพี่เอิร์ธจัดหนักจัดเต็มสำหรับรายการ I Like วันนี้โดยเฉพาะ
ใช่แล้วไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
อืม ครับไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณอดุลคุ้มราชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มของโรงแรมวินเซอร์สวีทแห่งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอิร์ธสวัสดีครับ
ครับห้องอาหารจีนที่โรงแรมวินเซอร์สวีทเนี่ยนะครับ
ครับ
ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ
ครับผมครับ
อยากทราบที่มาที่ไปของห้องอาหารแห่งนี้ครับ
ห้องอาหารเราชื่อ The Golden Palace นะฮะ
อืม
ซึ่งเราได้ก่อตั้งมาทั้งหมดเกือบเอ่อยี่สิบ ปีแล้ว ถ้าถ้าถามจริงๆนับตอนนี้ก็คือ
โอ้ครับครับ
สิบเก้า ปี
อืม
นะฮะ ค่อนข้างจะออกคำว่า Golden Palace หมายถึงว่ามันแปลในตัวความหมายของตัวมันเองคือเหมือนพระราชวังที่เป็นสีทองอลามไปด้วยในจุดนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
คอนเซปต์ของอาหารเป็นลักษณะของกวางตุ้ง
อ๋อครับ
อาอาหารของมันลักษณะที่ออกมาเนี่ยเป็นกว่า
ก็มีรสชาติเผ็ดเผ็ดด้วยร้อนๆด้วยอืม
มีรสชาติเผ็ดๆด้วยต่างๆ พวกเนี้ย
เรามาเริ่มแนะนำอาหารจานแรกเลยนะคะ
ครับผม
ของห้องอาหาร Golden Palace นะคะแห่งนี้
ครับ
อันนี้เป็นจานแรกเป็นอะไรนะคะ
ที่ อาอันจานแรกเนี่ยเป็นกุ้งครีมสลัดนะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วกุ้งมันลักษณะไปไปชุบแป้งทอดก่อน หลังจากนั้นก็มาทำมามา mix กับไอตัวครีมสลัดแปลว่าเป็น texture ของลักษณะของกวางตุ้ง เป็นซอสของกวางตุ้ง รสชาติก็ออกจากเปรี้ยวๆนิดนิดหนึ่ง
แล้วเมนูที่สองนะครับนี่ก็สวยมากเลยนะเนี่ย
เมนูที่ ครับ
เหมือน เนื้อปลาหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็น ปลาหิมะนะฮะ
โอ้ขาวมากเลยนะ
กับ กับซอสเอ็ก โอ นะครับ
อาจารย์เด็ดอีกจานเลยอาจารย์นี่
อันนี้เมนูที่สาม
จานต่อไปเป็นจานของชื่อว่าเป็ดย่างนะฮะหมูแดงอบน้ำผึ้งนะครับ
อืมครับ
ลักษณะของการพิธีทำก็ลามทั่วไป แต่ว่าตัวที่เด็ดก็คือว่าที่เขาราดในน้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำผึ้งจากราชบุรีเขาเจาะจงไปที่ราชบุรีว่าน้ำผึ้งค่อนข้างจะมีในเรื่องของกลิ่นนะฮะในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำผึ้งเองนะค่อนข้างจะลงกับตัวเนื้อเป็ดได้ดีนะครับ
ครับ อืม โอเคอันนี้ต่อไป
จานนี้เลยเด็ดเลย
นี
มี decorate สวย
่ สำหรับคนที่ชอบ
นะฮะ
อ่า
ความหรูหรา
ความหรูหราแล้วอาหารนี่ถือว่าสุดยอดแห่งอาหาร
ครับครับคือคืออันนี้เป็นขาห่านนะฮะสาหร่ายเห็ดหอมน้ำแดงนะฮะซึ่งขาห่านตรงเนี้ยถ้าถามว่าจะไม่เหนียวถ้าเรามองแล้วจะถ้าเรามองบางทีเราไปไปทานเราจะเหนียวอะไรต่างๆด้วยความห่านค่อนข้างจะนุ่มทางด้านใน
ครับ อืม อืม ครับ ครับ เอาละเดี๋ยวก่อนเราจะชิมกันเรามาดูรายการสุดท้ายนี่คือ
นะครับ อ่าอันสุดท้ายนี่เป็นบะหมี่หยางเจานะฮะเป็นสไตล์ของเขาแล้วก็คือว่าชื่อตรงๆก็คือบะหมี่หยางเจานะฮะ
คุณอดุลครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมฮะถ้าสมมติว่า ท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะมาทานที่ห้อง Golden Palace แห่งนี้ค่ะ
ครับแต่จริงๆตอนนี้เนี่ยเราเริ่มโปรโมชั่นกันหมายถึงว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะตั้งแต่ทั้งกลางวันและกลางคืน
ถึงเมื่อไหร่นะคะ
ถึงวันเดือนเดือน November นะฮะ
อ๋อถึงสิ้นเดือน
อืมถึงเดือน
สิ้นเดือน
พฤศจิกายนเรามาเจอ
ผมว่า เราต้องลองชิมแล้วล่ะว่าแต่ละอย่างเป็น
มา
ครับครับ
ยังไงใช่ไหมครับต้อง
ไหน
ฮะ
ให้คุณอดุล
นะคะเราเราเริ่มตั้งแต่จาน
ช่วย
ตั้งแต่อันแรกเลยที่ผมแนะนำนะครับที่ว่าเป็นอันแรกก็เป็นกุ้งทอดครีมสลัด
แรก จานแรก
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ดูสิครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์เราก็ได้ทานและชิมมาห้าเมนูแล้ว
ครับ ครับ
อาจารย์ชอบจานไหนที่สุดคะ
สำหรับตัวผมเนี่ยผมชอบเนี่ยกุ้งทอดครีมสลัด
โอ้
อร่อยมากเลย
โอ้แต่จริงๆเอิร์ธชอบหมดเลยนะแต่ว่าที่สุดของที่สุดก็คือเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปลาหิมะแล้วก็หมักกับซอส เอ็กซ์ โอ
โอ้ครับอย่างนั้นเราสองคนต้องขอกดไลค์ให้กับสองเมนูนี้นะครับ
ค่ะ ไลฟ์ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอดุลคุ้มราชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มที่โรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท ยี่สิบ แห่งนี้นะคะขอบคุณมากค่
ครับสวัสดีคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
สวัสดีคุณเนื้อสัวัสดีครับ
คร บ
ค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาในช่วงหน้าโซเชียลนิวครับ
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News นะครับ เรื่องดีๆเด่นๆในสังคมในรอบสัปดาห์ที่ต้องกดไลค์ครับ
ไลค์ค่ะค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
สัปดาห์นี้นะคะเขามีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของน้ำหอมเบอร์เบอรี่เป็นน้ำหอมของผู้ชาย
อืม ยี่ห้อดังด้วยนะครับอืม
อ่ะ ยี่ห้อดังด้วยค่ะ
ก็เป็นเขาเปิดคอลเลกชันใหม่หรือผลิตภัณฑ์น้ำหอมสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ ในชื่อว่า Burberry Brit Rhythm นะฮะ ซึ่งก็เป็นเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก
อืม
จังหวะดนตรี Brit Rock นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นเสน่ห์ผู้ดีอังกฤษนะจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยนะครับ
อืม นะ อืม
น้ำหอมเสน่ห์ผู้ดีอังกฤษเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
เบอร์เบอรี่แบรนด์น้ำหอมสุดหรูสัญชาติอังกฤษชื่อดัง ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ Burberry Brit Rhythm น้ำหอมผู้ชายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรีและจิตวิญญาณ โดยสะท้อนความเป็นผู้ชาย เท่ คลาสสิก น่าหลงใหล แต่เต็มไปด้วยอะดรีนาลีน เสน่ห์ที่น่าค้นหานี้จึงถือได้ว่า Burberry เป็นผู้นำด้านแบรนด์น้ำหอมที่สร้างปรากฏการณ์ความหอมมาแล้วหลายรุ่น และคอลเลกชันใหม่นี้จะสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชาย โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่รักเสียงดนตรีสไตล์ Brit Rock ที่สร้างเสน่ห์ความเป็นชายในสไตล์เท่ๆแบบผู้ดีอังกฤษ
วันนี้นะคะก็จะเป็นงานเปิดตัวน้ำหอมของ Burberry ตัวใหม่นะคะ คือน้ำหอม Burberry Brit Rhythm ค่ะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายยุคใหม่นะคะ ที่มีinspiration มาจากดนตรีสดนะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตหนังสีดำนะคะ ถ้าวันนี้ก็จะเห็นว่ามีแขกหลายคนที่ใส่แจ็คเก็ตหนังสีดำมาร่วมงานนะคะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วจะทำให้หนุ่มๆเนี่ยรู้สึกสดชื่น มี energy นะคะ แล้วก็กระตุ้นอะดรีนาลีนในร่างกายอะค่ะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวผู้ชายของ Brit Rhythm ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วจะเป็นผู้ชายที่ ไม่ได้แบบว่าอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรมากมาย จะเป็นผู้ชายที่เท่ๆ ชอบเสียงดนตรี มีไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นออชอบใส่แจ็คเก็ตหนังนะคะ จริงๆมีinspiration มาจากดนตรีสดนะคะใช่ก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรี แต่จริงๆแล้วผู้ชายที่ไม่ชอบเสียงดนตรี แต่ว่าชอบความสดชื่น ชอบกลิ่นที่มันกระตุ้นอะดรีนาลีนในร่างกายเราก็อาจจะชอบตัวนี้ด้วยเหมือนกัน หลักๆเลยจะเป็นกลิ่นของ basil นะคะ แล้วก็พอ middle note ก็จะเป็นกลิ่นของ black leather นะคะเป็นกลิ่นหนังเลย ส่วน base note เนี่ยก็จะเป็น cedarwood นะคะจริงๆแล้วสิ่งกลิ่นเนี่ยนอกจากมันจะให้ความสดชื่นแล้วเนี่ยมันก็จะดูมีความนุ่มนวลของกลิ่นอยู่ในนั้นด้วย จริงๆผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะจริงๆตามมีลูกค้าหลายคนเลยที่เป็นผู้หญิงที่แบบซื้อตัวนี้ไป แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงก็ชอบผู้หญิงหลายๆคนก็จะชอบโหนดแบบน้ำหอมผู้ชาย ที่ไม่ชอบความหวานของน้ำหอมผู้หญิงมากๆ ก็จะชอบตัวนี้
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วที่เคาน์เตอร์เบอร์เบอรี่ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะต่อไปนะคะอาจารย์
ครับ
เราไปชื่นชมกับงานจิบน้ำชายามบ่ายกันดีกว่านะคะ
ครับแน่นอนเลยครับงานนี้สำคัญมากเลยครับเพราะเป็นงานการกุศลนะครับจัดโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจัดงานที่ในชื่อว่า ชื่นชมดอกแก้วกัลยาจิบน้ำชายามบ่ายนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมใน วี ที อาร์ เลยครับ
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานชื่นชมดอกแก้วกัลยาจิบน้ำชายามบ่ายโดยมีท่านผู้หญิงภรินีมหานนท์ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่มีต่อสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและคนพิการทั่วประเทศในการพระราชทานนามดอกไม้ชื่อดอกแก้วกัลยาและโปรดเกล้าให้เป็นสัญลักษณ์ของผู้พิการโดยภายในงานผู้เข้าร่วมงานต่างแต่งกายด้วยลายดอกแก้วกัลยาและมีการขับร้องเพลงแก้วกัลยาจากผู้พิการทางสายตาการแสดงลีลาจากเด็กพิการทางสติปัญญาโดยโรงเรียนกาญจนาภิเษกสมโภชในพระบรมราชูปถัมภ์อีกทั้งยังมีการแสดงแบบเสื้อลายดอกแก้วกัลยาโดยนางแบบกิตติมศักดิ์มากมาย
ดอกแก้วกัลยานี้ก็เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงพระราชทานให้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของคนพิการนะคะทางสภาสังคมสงเคราะห์นี้ก็ได้มีการจัดฝึกอบรมคนพิการให้ประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาแล้วก็รับมาจำหน่ายนะคะก็เลยมีกองทุนดอกแก้วกัลยาขึ้นส่วนหนึ่งก็ ได้มาจากการจำหน่ายดอกแก้วกัลยานะคะ อีกส่วนหนึ่งนั้นน่ะคนพิการที่ช่วยผลิตดอกแก้วกัลยานั้นน่ะทางสภาสังคมสงเคราะห์ก็มีเงินค่าผลิตดอกแก้วกัลยาให้นะคะ เพราะฉะนั้นคนพิการก็จะได้รับรายได้จากการประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยา แล้วก็เงินส่วนหนึ่งสภาสังคมสงเคราะห์ก็จะนำมาเพื่อพัฒนาคนพิการต่อไปนะคะ
ครับพี่เอิร์ธครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องสีสันบนใบหน้านะครับพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าแบรนด์
อืม
Covermark นะครับก็เปิดตัวสองผลิตภัณฑ์ในงานที่ชื่อว่า Watashi Color My Color My Style ครับ
อืม โอ้ซึ่ง โอ ซี ซี เขาจัดนะ
ครับ
ซึ่งผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยนะที่ชอบสวยๆความสวยความงามเนี่ยไม่ควรพลาดงานนี้เลยนะคะ
ครับจะเป็นไงนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมจาก วี ที อาร์ ต่อไปนี้เลยครับ
บริษัท โอ ซี ซี จำกัดมหาชน จัดงานเปิดตัว สอง ผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายใต้ชื่องาน Watashi Color My Color My Style เครื่องสำอางชั้นนำจากญี่ปุ่น แบรนด์ Covermark ที่รวมนวัตกรรมด้านความงามมาเป็น สอง ผลิตภัณฑ์นี้ คือ Covermark Just Me Color Powdery Foundation รองพื้นชนิดแป้ง และ Covermark Just Me Color Lasting Makeup Base ที่ช่วยให้สาวๆผิวสวยกระจ่างใส ผิวเนียนบางเบา และดูมีสุขภาพที่ดี
งานวันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวสินค้า Just Me Color นะคะที่จะเป็นสินค้าประเภท Makeup Base กับแป้งนะคะซึ่งจะเป็นตัวเติมขึ้นมาจากสินค้าเดิมที่เราประสบความสำเร็จคือตัวรองพื้นค่ะ งานวันนี้นะคะชื่อ Watashi Color นะคะก็คือเป็นเป็นสีของตัวเอง ซึ่งจะเป็นวิเคราะห์สี undertone ของผิว วันนี้นะคะจะมีการให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทดลองสีผิวของตัวเองนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบว่า undertone ของผิวของตัวเองคือสีอะไรนะคะจะเป็นสีฟ้าหรือว่าเป็นโทนสีเหลือง อย่างถ้าเกิดเราหน้าเราเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว undertone ของเราอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับเส้นเลือดของเราอะค่ะ ถ้าเราได้สีผิวที่ตรงกับ undertone ของเราแล้วเนี่ยนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกันแล้วเนี่ยจะทำให้สีผิวเนี่ยอยู่บนหน้าได้นานขึ้น แล้วก็ปกปิดรอยด่างดำนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยจะดูไม่ลอย แล้วก็จะดูไม่เป็นเครื่องสำอางที่หนาออกมานะคะ จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์ Covermark นะคะ แล้วก็ไปลองวิเคราะห์ผิวนะคะ ว่าสีของสีผิวของท่านนะคือสีอะไรนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเลือกใช้เนี่ยเราจะได้เลือกสีให้ตรงกับ undertone ของเรานะคะ แล้วก็จะหมดปัญหาไปว่าทำไมเวลารองพื้นแล้วสีไม่ติดผิว หรือว่าตกบ่ายแล้วสีเปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไป
สาวๆท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้แล้วที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของ Covermark ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงหน้า I Like Thailand ครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบห้า ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่ช่วง I Like Thailand ครับ
I Like Thailand ค่ะ การคะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททเนี่ยก็จัดกิจกรรมการกุศลอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อยอดการโปรโมทประเทศไทยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ
อืม
ก็ตอนนี้นะครับ โรงแรมอามารีวอเตอร์เกตนะครับ กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ร่วมมือกันและสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ จัดงานวิ่งเที่ยงคืนการกุศลครั้งที่ สิบหก แล้ว จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมจาก วี ที อาร์ ต่อไปนี้เลยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตและ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand โดยการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงานวิ่งเที่ยงคืนการกุศลครั้งที่ สิบหก โดยรายได้ทั้งหมดมอบให้กับองค์กรการกุศล สาม แห่งได้แก่ โครงการแรกกับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กหญิงที่ได้รับผลกระทบจากผู้ปกครองติดเชื้อ เอช ไอ วี โครงการที่ สอง กับบ้านแกด้า ชุมชนที่ให้การดูแลรักษาเด็กกำพร้าติดเชื้อเอดส์ที่จังหวัดลพบุรี และโครงการสุดท้ายได้แก่โครงการเหรียญบาทเพื่อชีวิต
ปีนี้เป็นปีที่ สิบหก แล้วนะคะ ที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตนะคะ ร่วมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ จัด วิ่งเที่ยงคืนการกุศลค่ะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือมอบให้กับเด็กที่มีปัญหาจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ คือที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดลำพูนนะคะ แล้วก็บ้านเกิดด้าที่จังหวัดลพบุรีนะคะ และอีกโปรเจกต์นั่นก็คือบาท for Better Life นะคะ ซึ่งช่วยเหลือเด็กที่ยากจนในเรื่องของการศึกษานะคะ แต่ปีนี้เนี่ยพวกเรารู้สึกแบบว่าหายเหนื่อยมากค่ะ เพราะว่ามีนักวิ่งมาน่าจะเราขายบัตรไปได้เกือบ เจ็ดพัน ใบนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอ่ะต้องขอขอบคุณนะคะ ถ้าคุณพลาดปีนี้นะคะ ปีหน้าเจอกันนะคะ วันที่ปีหน้าเราจะจัดวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะ ปีหน้ายังมากันได้นะคะ นอกจากมาสนุกสนานกันแล้ว ยังได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตค่ะ
โครงการ Charity Midnight Run ของอมรีวอเตอร์เกตแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตลอดจน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดลำพูนนะครับ ก็จัดมาเป็นเวลา สิบหก ครั้งแล้วนะครับ สิบหก ปีแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์สองสำคัญสองอย่างเรื่องเรื่องของแก charity เรื่องของการกุศลนะที่จะหาเงินสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสโดยเฉพาะยิ่งเด็กที่ติดติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ส่วนที่สองวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนนะครับเห็น หันมาสนใจสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ให้การสนับสนุนมาทุกปี ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้รู้ว่า Midnight Run มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ปีนี้ชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมนะครับ มากมายเลย รวมแล้วเนี่ยทั้งไทยทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศที่เป็นนักวิ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน ก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าปีหน้านะครับเราคงจัดให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปกว่านี้ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดพิธีมอบรางวัลโครงการประกวดทริปเพื่อส่งเสริมฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักศึกษาที่ชนะเลิศการประกวด โดยโครงการนี้จะนำมาต่อยอดเป็นไกด์บุ๊กคู่มือสร้างสรรค์เส้นทางความสนุกพลิกฟื้นความสมบูรณ์สู่ชุมชน สิบห้า เส้นทางต้นแบบ เพื่อเป็นแนวทางในการจัด ซี เอส อาร์ ให้กับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน
สำหรับโครงการนะคะ คัดเลือกเส้นทาง ส่งเสริมฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวหรือ ซี เอส อาร์ Holiday นะเราใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Trick and Treat นะคะเป็นโครงการที่ต่อยอดมาจาก Seven Green Concept ของเราในตัวที่เราเรียกว่า Green Plus คือการคืนให้สู่สังคมนะคะซึ่งเราเน้นหลักการในเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ Holiday ในรูปแบบที่ให้ นักศึกษาเยาวชนมีส่วนร่วมโดยเราได้จัดประกวดเป็นโครงการเส้นทางเส้นทาง ซี เอส อาร์ Holiday จากซึ่งมีมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศถึง สามสิบสาม มหาวิทยาลัยนะคะทั่วทุกภูมิภาคนะคะส่งผลงานเข้ามาประกวดเส้นทางต่างๆถึงหนึ่งร้อยเก้าเส้นทางและเราก็ได้เชิญนะคะทางบริษัทเอกชนและก็ภาครัฐภาคราชการนะคะมาร่วมเป็นกรรมการในการตัดสินโดยเกณฑ์ของการตัดสินเนี่ยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากการโหวตจากประชาชนทั่วไปที่มีส่วนร่วมว่าชอบเส้นทางไหนนะคะแล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาคะแนนจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเราคัดเลือกมาได้ทั้งหมด สิบห้า เส้นทางนะใน สิบห้า เส้นทางนี้นะคะก็จะได้มาจัดพิมพ์เป็นคู่มือหรือไกด์บุ๊กเป็นเส้นทางนำเที่ยวนะคะนำเที่ยวแบบสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ สู่สังคมเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่าและมีความหมายต่อชีวิตโดยเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่กำลังจะเสื่อมโทรมหรือเสื่อมโทรมแล้วนะซึ่งเราทุกภาคส่วนคงต้องช่วยกันลำพังภาครัฐเนี่ยเราคงดูแลไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นตัวกิจกรรมที่ทำแล้วก็คู่มือที่ได้เนี่ยก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์เพราะเราได้แจกจ่ายไปให้ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนต่างๆเนี่ยได้นำไปเป็นต้นแบบนะคะในการทำ ซี เอส อาร์ ซึ่งเดิมๆเราก็จะเห็นว่า ซี เอส อาร์ เราจะซ้ำอยู่ในรูปแบบเดิมๆซึ่ง เพราะในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ย ซี เอส อาร์ Holiday เนี่ยเน้นท่องเที่ยวแล้วก็ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวที่เสื่อมโทรมค่ะ
สำหรับไกด์บุ๊ก Trip and Treat Make Your Holiday Worldwide หรือสร้างสรรค์เส้นทางความสนุกพลิกฟื้นความสมบูรณ์สู่ชุมชน นำเสนอ สิบห้า เส้นทางต้นแบบจากไอเดียของนักศึกษา สิบห้า ทีมที่เข้ารอบสุดท้าย ซึ่งเป็นโครงการต่อยอดมาจาก Seven Greens ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบจิตอาสาใส่ใจสิ่งแวดล้อม
กลับเข้ามาสู่ช่วง Mart in Trend กันนะครับ
อาจารย์คะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยุคนี้อะไรก็ดิจิตอลอะไรก็ไฮเทคไฮเทคตามไม่ทันเลย
ครับ
แล้วอาจารย์มีอะไรจะมาอวดมั่งอาทิตย์นี้
อ๋อ แน่นอนเลยครับตอนนี้ Yahoo Incorporated นะครับเขาทำ Search Engine ของเขาเนี่ยพ่วงกับ เครื่องพิมพ์สามมิติ
อือฮึ
นะไปค้นข้อมูลมาปั๊บพิมพ์ออกเป็นสามมิติให้จับได้เลย
อือฮึ โอ
อ่าเป็นของตัวตนมีจริงๆแต่จะเป็นรายละเอียดยังไงนั้นนะครับไปตามชมกับพี่เป็ดสุพีเลยนะครับ
้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะเดือนสุภีพงษ์พาณิชย์ก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาเล่าสู่กันฟังสำหรับบางท่านก็บอกว่า เอ๊เดี๋ยวนี้เนี่ย Yahoo หายไปไหน จริงๆแล้วเนี่ยในไต้หวันและญี่ปุ่นเนี่ยเขายังนิยมกันอยู่นะคะ เพราะว่า เขาได้ช่วยเหลือคนหลายๆประเภทนะคะ เพราะว่าถ้าใครเกิดมาในสมัยเนี่ยก็ยังถือว่าโชคดี ในอดีตการเนี่ยถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ล้ำยุคนะคะ ณ วันนี้เนี่ยได้เกิดการพัฒนาได้เกิด อินโนเวชัน ได้เกิดนวัตกรรมมากมายนั้นคนปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบและได้โอกาสมากกว่าคนในอดีตการนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่พยายามที่จะค้นคว้าแล้วก็ค้นหาสิ่งต่างๆที่น่าสนใจแล้วมาช่วยบุคคลต่างๆที่พิการทางการได้ยินพิการทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยได้สามารถที่จะ มีความรู้สึกแล้วก็เหมือนได้เห็นจริงนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าต้องขอบคุณ Yahoo เลย ซึ่งเขาได้ทำเครื่องพิมพ์สามมิติ เขาบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะให้ผู้ที่พิการทางสายตาเนี่ยได้รู้ได้เห็นโดยแม้จะ ไม่ได้เห็นด้วยตาจริงแต่ ได้มีความรู้สึกจากการสัมผัส เอ๊ะเขาบอกว่าทำยังไง จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่เฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่เก๋นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นเรายังไม่เคยรู้สงสัยคงจะต้องไปเยี่ยมดูกับชาวญี่ปุ่นกันหรือแม้ก็ชาวไต้หวันกันว่าเขามีเครื่องนี้ด้วย เขาบอกว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยจะวางตามจุดสาธารณะนะคะ ผู้ใช้นะคะก็สามารถที่จะใช้โดยวิธีสั่งงานทางเสียงนะคะ เนื่องจากว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นอะไรเลยเนี่ยก็ไปที่หน้าเครื่องนั้นบอกว่า เอ๊ะยีราฟนี่หน้าตาเป็นยังไงนะอยากรู้จักจังอยากมีความรู้สึกว่าเออคนอื่นเขารู้เราจะรู้บ้างได้อย่างไร เครื่องนั้นนะคะก็จะเป็นเครื่องพิมพ์สามมิติก็จะมียีราฟออกมาให้เราได้สัมผัสรู้ว่ารูปร่างหน้าตาคอยาวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นั่นก็เป็นคุณลักษณะพิเศษของเครื่องนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวอยากให้เมืองไทยมีเครื่องเหล่านี้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราก็มีผู้พิการทางสายตา ซึ่งมีความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากเรียนรู้เนี่ยเหมือนเหมือนกับพวกเราที่เป็นคนปกติ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้นำเครื่องเหล่านี้เนี่ยมาช่วยกับคนที่มีความพิการทางสายตากันบ้างอย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะได้มีความเรียนรู้มีการเรียนรู้เหมือนที่เราได้ทำกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ในช่วง Mart in Trend นั้นสุภีพงษ์บานิชก็คงจะต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท ยี่สิบ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้ ดิฉันเอิร์ธสายสว่าง
และผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ I Like ครับ
I like
รายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัย และไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ